สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับบทเรียนที่สาม บทเรียนนี้มีชื่อว่าเส้นทางกลับบ้าน บทเรียนนี้จะสอนเกี่ยวกับการแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกค่ะ การแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูกคืออะไร การแก้ปัญหาแบบลองผิดลองถูก คือการกระทำในการแก้ปัญหาโดยการทดลองหรือลองทำดู เป็นการเลือกเพื่อจะเอาไปลองทำดู ว่าถูกต้องหรือไม่ ถ้าไม่ถูกต้องให้เลือกทำใหม่จนกว่าจะได้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ ต่อไปเราจะมาสำรวจความรู้ก่อนเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ อ่า เรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกันนะคะว่า ทางเดินจากอาคารเรียนไปโรงอาหารมีเส้นทางใดบ้าง อ่า นักเรียนดูสิคะว่ามีอะไรบ้างในนี้ อ่า มีสนามฟุตบอล มีอาคารเรียน มีห้องพยาบาล มีห้องสมุด และโรงอาหาร เด็กๆมาช่วยคุณครูหาเส้นทางจากอาคารเรียนไปโรงอาหารกันได้ไหมคะ เอ๊ะ ว่าแต่ว่าเรามีเส้นทางใดบ้างนะ ที่สามารถไปยังโรงอาหารได้ เด็กๆคิดว่าเส้นทางที่เดินไปโรงอาหารมีกี่เส้นทางคะ อ่า ไหนลองมาช่วยคุณครูหาเส้นทางกันหน่อยสิคะว่าทางไปโรงอาหารมีกี่เส้นทาง อ่า นักเรียนคะ นักเรียนเห็นอาคารเรียนไหมคะ ตรงไหนคืออาคารเรียนคะ อ่า ตรงนี้นั่นเอง แล้วโรงอาหารล่ะคะ อยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนลองคิดดูสิคะว่าเส้นทางจากอาคารเรียนไปยังโรงอาหารมีกี่เส้นทางและเส้นทางไหนบ้าง อ่า เรามาช่วยคุณครูพร้อมๆกันนะคะ เส้นทางที่หนึ่ง อ่า เส้นทางนี้นั่นเอง เส้นทางนี้ก็จะเป็นอาคารเรียน อ๋อ มาทางห้องพยาบาล แล้วก็ไปยังโรงอาหารใช่ไหมคะ เส้นทางต่อไป อ่า เส้นทางที่สอง ก็จะเป็นอาคารเรียนตรงไปยังโรงอาหารเลยนะคะ เส้นทางที่สาม อ่า อ้อมมาทางด้านล่างใช่ไหมคะ อาคารเรียน อ้อมมาทางด้านล่าง ผ่านอะไรบ้างคะ ผ่านห้องสมุดใช่ไหมคะ แล้วก็ไปโรงอาหาร นักเรียนคิดเหมือนของคุณครูหรือเปล่าคะ อ่า ต่อไป อ่า หากนักเรียนพลัดหลงในห้างสรรพสินค้า นักเรียนจะต้องทำอย่างไรจึงจะพบผู้ปกครอง อ่า เด็กๆทำอย่างไรบ้างคะ ที่เราจะได้พบผู้ปกครอง อ่า ใช่แล้วค่ะ เราต้องรออยู่กับที่นั่นเอง เพื่อที่ว่าผู้ปกครองจะได้มาตามหาเราในที่เดิมที่พลัดหลงกันไปใช่ไหมคะ ต่อมามีอะไรอีกบ้างคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ขอความช่วยเหลือจากพี่ๆพนักงานนั่นเอง มีอีกไหมคะ นอกจากขอความช่วยเหลือจากพี่ๆพนักงาน อ่า ก็คือเราต้องฟังประกาศตามหา เผื่อว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะประกาศตามหาเรา และเราก็ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีแถวๆนั้น ให้พาเราไปที่ประชาสัมพันธ์นะคะ ต่อไป อ่า ถ้าคุณพ่อหรือคุณแม่ลืมว่าจอดรถไว้ที่จุดใด นักเรียนจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ อ่า เด็กๆจะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้างคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ก็คือหาสัญลักษณ์หรือสิ่งที่โดดเด่นในบริเวณที่เราจอดรถนั่นเอง มีอีกไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ก่อนที่เราจะลงจากรถหรือลงจากรถแล้วเนี่ย เราให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยถ่ายรูปเอาไว้ว่าใกล้ที่ไหนใช่ไหมคะ เวลา เวลาหลงเนี่ย เราจะได้รู้ใช่ไหมคะว่ารถ ว่ารถของเราอยู่ตรงไหนนั่นเอง อ่า ต่อไปเราจะมาทำกิจกรรมลองผิดลองถูกกันค่ะเด็กๆ กิจกรรมนี้จะเกี่ยวกับเขาวงกตค่ะ อ่า เด็กๆพร้อมแล้วหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆเห็นไหมคะว่าเขาวงกตเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง อ่า วันนี้โป้งและก้อยเดินทางจะกลับบ้านค่ะ แต่ว่าดันเกิดปัญหาขึ้น โป้งกับก้อยเนี่ยดันไปหลงทางในสวนสาธารณะค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆดูสิคะว่าโป้งกับก้อยอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นี่เอง แล้วเด็กๆคะ และประตูทางออกอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ อยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า และเด็กๆเห็นไหมคะว่าแต่ละจุดในสวนสาธารณะมีอะไรบ้างคะ อ่ มีเจ้ามังกรใจร้ายใช่ไหมคะ มีอะไรอีกคะ อ่า มีสนามเด็กเล่น มีสวนดอกไม้ใช่ไหมคะ มีน้ำพุ และก็มีสระน้ำใช่ไหมคะ ส่วนเส้นทางสีเหลืองๆนี่ก็คือเส้นทางเดินนะคะเด็กๆ อ่า ทีนี้เรารู้แล้วว่าในสวนสาธารณะมีอะไรบ้าง เด็กๆคิดว่าโป้งและก้อยควรจะเดินทางไปที่เส้นทางใดบ้างคะ อ่า เด็กๆได้คำตอบไหมคะว่าเส้นทางที่โป้งและก้อยควรจะเดินไปมีกี่เส้นทางคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ อ่า เราลองมาดูเส้นทางที่หนึ่งกันเลยนะคะ อ่า เส้นทางที่หนึ่งผ่านอะไรบ้างคะเด็กๆ ได้คำตอบแบบคุณครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เส้นทางที่หนึ่งผ่านอะไรคะเด็กๆ อ่า ผ่านสนามเด็กเล่น แต่ไปเจออะไรคะ ไปเจอเจ้ามังกรใจร้ายใช่ไหมคะ เราเก็บคำตอบนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูเส้นทางต่อไปกันเลยค่ะ อ่า เส้นทางที่สอง ทีนี้เนี่ยเราลองมาดูเส้นทางที่สองกันนะคะ อ่า เส้นทางที่สองเนี่ยได้คำตอบแบบคุณครูไหมคะ อ่า เส้นทางที่สองผ่านอะไรบ้างคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ ผ่านสวนดอกไม้นั่นเอง แล้วผ่านอะไรอีกคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ผ่านสระน้ำ อ่า เรายังต้องเก็บคำตอบของเส้นทางนี้ไว้ก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางต่อไปกันต่อนะคะ ว่ามีเส้นทางไหนไปได้อีกบ้างนะคะ อ่า เส้นทางที่สาม เส้นทางที่สามคือเส้นทางนี้นะคะเด็กๆ เอ๊ะ แต่ดูแล้วไม่น่าจะถึงประตูทางออกใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า แต่เส้นทางนี้โป้งกับก้อยเนี่ยเดินวนมาอยู่ที่เดิมใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เราเก็บคำตอบของเส้นทางนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกเส้นทางต่อไปกันเลย อ่ะ เส้นทางที่สี่ อ่า เส้นทางนี้ผ่านอะไรบ้างคะ ถ้าเราดูจากเส้นทางนี้แล้ว เราจะผ่านอะไรบ้างคะ สนามเด็กเล่น แล้วก็ อะไรอีกคะ สระน้ำ แล้วเราก็ไปที่ประตูทางออกเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เก็บคำตอบนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดสินใจพร้อมๆกันค่ะ อ่า ตอนนี้เด็กๆดูเส้นทางเดินได้ครบทุกเส้นทางแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆลองช่วยคุณครูเลือกเส้นทางเดินเพื่อพาโป้งและก้อยกลับบ้านกันหน่อยนะคะ เด็กๆคิดว่าเส้นทางใดที่มีระยะทางที่สั้นที่สุดคะ ใช่แล้วค่ะ เส้นทางที่หนึ่งใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆได้คำตอบแบบคุณครูไหมคะ แล้วเส้นทางใดปลอดภัยที่สุดคะเด็กๆ อ่า ใช่แล้วค่ะ เส้นทางที่สองกับเส้นทางที่สี่ใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเส้นทางอื่นเราต้องไปเจอกับเจ้ามังกรใจร้ายใช่ไหมคะเด็กๆ ได้คำตอบแบบคุณครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ แล้วเส้นทางที่สวยที่สุดล่ะคะเด็กๆ คือเส้นทางไหน ใช่แล้วค่ะ คือเส้นทางที่สองใช่ไหมคะเด็กๆ เพราะเส้นทางนี้เราจะผ่านสวนดอกไม้ เด็กๆได้คำตอบเหมือนคุณครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เอะ เส้นทางที่สามเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ อ่ะดูนะคะเด็กๆว่าเส้นทางนี้เมื่อเราดูแล้วเราก็จะเดินวนกลับมาที่เดิมใช่ไหมคะ ทำให้โป้งและก้อยเนี่ยไม่สามารถออกจากสวนสาธารณะได้ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปเราจะพาโป้งและก้อยกลับบ้านตามเส้นทางไหนได้บ้างคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ อาจจะเป็นเส้นทางที่สองหรือเส้นทางที่สี่ก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า เพราะว่าเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยเราต้องไปเจอกับเจ้ามังกรใจร้ายใช่ไหมคะ ส่วนเส้นทางที่สามเนี่ยเราก็ต้องเดินวนกลับมาที่เดิม เพราะฉะนั้นเส้นทางที่สองและเส้นทางที่สี่จึงเป็นเส้นทางที่จะพาโป้งกับก้อยเนี่ยออกจากสวนสาธารณะนี้ได้ใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆได้คำตอบแบบเดียวกับคุณครูไหมคะ อ่า ต่อไปกิจกรรมต่อไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรมต่อจิ๊กซอว์ค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆคะ เด็กๆมาช่วยคุณครูต่อจิ๊กซอว์รูปนี้หน่อยได้ไหมคะ อ่าขั้นตอนแรกในการต่อจิ๊กซอว์เนี่ย เราต้องทำยังไงก่อนคะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถต่อจิ๊กซอว์ได้รวดเร็ว อ่าขั้นตอนแรกเลยก็คือเราต้องดูที่มุมทั้งสี่มุมก่อนใช่ไหมคะอ่าเด็กๆลองดูสิคะว่าหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขเก้าเนี่ย ส่วนไหนสามารถนำมาใส่ได้บ้างอ่ามาเรามาดูหมายเลขหนึ่งกันใช่หรือไม่คะ ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมคะ เพราะว่าแต่ละมุมเนี่ย อ่า ส่วนนี้ออกมาเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อ่าต่อไปส่วนที่สองใช่ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ ก็คือส่วนที่สองมาอยู่ส่วนตรงไหนคะ อ่า ตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนที่สามใช่ไหมคะ ไม่น่าจะใช่ใช่ไหมคะ ส่วนที่สี่อ่า ใช่ไหมคะ อ่า ส่วนที่สี่ ส่วนที่ห้าล่ะคะ อ่า ถูกต้องค่ะ ส่วนที่หกล่ะคะ ใช่ไหมเอ่ย อ่า ใช่แล้วค่ะ ก็คือไม่ใช่นั่นเอง ส่วนที่เจ็ดล่ะคะ อ่า ไม่ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ ส่วนที่แปดล่ะคะ ก็ยังไม่ใช่อยู่ดีใช่ไหมคะ ส่วนที่เก้าล่ะคะ อ่า ถูกต้องแล้วค่ะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ อ่า เมื่อเราทำครบทั้งสี่มุมแล้ว ต่อไปเราต้องทำตรงไหนต่อคะ อ่า ต่อไปเราก็จะมาดูส่วนตรงไหนอีกคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ แล้วก็มาดูส่วนบน ส่วนล่าง ส่วนซ้ายและส่วนขวา อ่า ขั้นตอนแรกเราจะมาดูส่วนบนก่อนใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆคิดว่าส่วนบนคือส่วนที่เท่าไหร่ หมายเลขอะไร หมายเลขหนึ่งใช่ไหมคะ หรือว่าหมายเลขสาม หมายเลขหกหรือเปล่า หมายเลขเจ็ดใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่ใช่ไหมคะ หมายเลขแปดล่ะ ถูกต้องเลยค่ะ นั่นก็คือหมายเลขแปดนั่นเอง เพราะว่าด้านบนของมันเนี่ยเห็นไหมว่า ด้านบนของมันเนี่ยปิดสนิทเลยใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป ส่วนของด้านด้านขวา อ่า ส่วนของด้านขวาเนี่ยของชิ้นส่วนเนี่ยคือส่วนไหนคะ คือเลขอะไรในเอามาใส่ดูสิ ส่วนที่หนึ่งหรือเปล่า หรือว่าเลขที่สาม เลขที่หกไหมคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ คือเลขที่หกนั่นเองใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปต่อไป ในส่วนของของฝั่งด้านซ้ายเนี่ย คืออะไรเอ่ย อ่า ส่วนที่หนึ่งหรือเปล่า ส่วนที่สามใช่ไหมคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ เอามาไว้ตรงไหนนะคะ เอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่นั่นเอง เพราะว่ายังมีส่วนเกินมาอยู่ที่งวงช้างใช่ไหมคะ ต้องไปอยู่ตรงไหนคะ อ่า ต้องไปอยู่ตรงนี้นี่เองใช่ไหมคะ อ่า และด้านล่าง ส่วนตรงนี้นะคะ คือส่วนที่เท่าไหร่ ระหว่างหนึ่งกับเจ็ด เลือกอันไหนคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ อันที่เจ็ดนั่นเอง ต่อไปเราก็จะเหลือส่วนตรงไหนคะ ตรงกลางนั่นเอง ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ตรงกลางเนี่ยเหลืออยู่ชิ้นเดียวใช่ไหม ก็คือชิ้นที่หนึ่งนั่นเอง อ่า ชิ้นที่หนึ่งมาใส่ อ่า เราต่อจิ๊กซอว์จนครบแล้ว รูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ ก็คือรูปสวนสัตว์นั่นเอง มีทั้งนก ลิง ช้าง กวาง เสือ ม้าลาย จีราฟ สิงโต ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะเด็กๆ เด็กๆเตรียมหนังสือวิทยาการคำนวณขึ้นมานะคะ อ่า เด็กๆเปิดมาที่หน้า สิบสาม นะคะ หน้า สิบสาม จะเป็นกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง กิจกรรมนี้มีชื่อว่า พาก้อยหาจักรยาน เรามาอ่านคำชี้แจงพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนช่วยพาก้อยเดินไปที่จักรยาน โดยลากเส้นไปให้ถึงจุดหมาย อ่า ก้อยอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า เห็นลูกศรที่จะนำพาไปหรือเปล่า อ่า ลูกศรสีฟ้าตรงนี้ใช่ไหมคะ ด้านไหนจักรยานคะ จักรยานของก้อยอยู่ตรงไหน อ่า อยู่ตรงนี้นี่เอง อ่า อยู่ตรงนี้นี่เองใช่ไหมคะ อ่า เมื่อเด็กรู้แล้ว ว่าจะพาก้อยไปตรงไหน อ่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ อ่า เด็กๆคงจะทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะคะของก้อย อ่า ตรงมา แล้วก็ลงล่างใช่ไหมคะ ไปทางไหนคะ ไปทางซ้าย อ่ะ ขึ้นบน ไปทางไหนต่อคะ ไปทางซ้าย แล้วไปทางไหนต่อคะ เอ๊ะ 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 ทางนี้หรือเปล่า ทางนี้ไหมคะ อ่า ไม่น่าจะใช่ใช่ไหม เพราะว่าไง เพราะว่าเมื่อไปแล้ว มันก็จะตันใช่ไหมคะ อ่า นักเรียนลองมาทำใหม่พร้อมๆคุณครูเลยนะคะ อ่า เมื่อเราผิดแล้วเนี่ย เราก็เริ่มทำใหม่ได้ นี่ก็คือการลองผิดลองถูกนั่นเอง อ่ะ ลองไปใหม่ ลองไปใหม่ ทางเมื่อกี้ไม่ใช่ อ่ะ ตรงใหม่ อ่ะลงล่าง อ่ะไปซ้าย ขึ้นบน ไปซ้าย เอ๊ะ เอ๊ะ อย่าเลย อย่าเลย อ่ะลงล่าง ไปทางไหน ไปทางขวา ลงล่าง ไปทางขวา ขึ้นบน ไปทางขวา ลงล่าง ไปทางซ้าย อ่า ตอนนี้เนี่ย เราพาก้อยมาถึงจักรยานหรือยังคะ ถึงแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ต่อไปเลยค่ะ ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้าที่ สิบสี่ นะคะ หน้าที่ สิบสี่ กิจกรรมนี้จะเป็นกิจกรรมที่ สามจุดสอง กิจกรรมนี้มีชื่อว่าพาอิ่มไปซื้อดอกไม้ เรามาอ่านคำชี้แจงพร้อมๆกันเลยนะคะ ให้นักเรียนช่วยพาอิ่มซื้อดอกไม้ โดยลากเส้นจากอิ่มไปถึงร้านดอกไม้ อ่า เด็กๆเห็นอิ่มไหมคะตอนนี้ อ่า มีอิ่ม และเห็นดอกไม้ไหมคะ ร้านดอกไม้อยู่ตรงไหน อ่า ร้านดอกไม้อยู่ตรงนี้นั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆคะ แต่ว่า กิจกรรมนี้เนี่ย มันมีสองทางให้นักเรียนเลือกค่ะ นักเรียนสามารถเลือกไปทางไหนก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว นักเรียนลงมือทำได้เลยค่ะ อ่า เด็กๆคงทำเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ มาทางนี้กันเลยค่ะ ทางด้านล่างนี้เห็นลูกศรไหมคะ อ่า เรามาทางไหนคะ ไปทางลงมาใช่ไหมคะ หรือไปทางนี้ก็ได้ ใช่ไหมคะ อ่ะ งั้นเรามาทางนี้กันก่อนเนาะ ลงมาไปทางนี้ อ่ะ ขึ้นบน อ่ะ ไป ไปทางนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ ลงล่าง อ่า ขึ้นบนลงล่าง ขึ้นบนลงล่าง อ่า ตอนนี้เนี่ย เส้นทางนี้ถึงร้านดอกไม้ไหมคะเด็กๆ อ่า ถึงร้านดอกไม้ อ่า มาดูเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ว่าจะถึงร้านดอกไม้ไหมคะ นักเรียนสามารถไปเส้นทางไหนก็ได้นะคะ ที่สามารถไปถึงร้านดอกไม้ได้ เพราะว่าเราสามารถเลือกไปเส้นทางไหนก็ได้ อ่า อ่า เด็กๆคะ เส้นทางนี้ที่จะไปร้านดอกไม้สามารถไปได้กี่เส้นทางคะ อ่า ใช่แล้วค่ะ สามารถไปได้สองเส้นทางนั่นเองก็คือเส้นทางนี้กับเส้นทางนี้ใช่ไหมคะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกเลยนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เส้นทางนี้ก็ถูกค่ะ เส้นทางนี้ก็ถูกค่ะ ขอให้นักเรียนไปถึงร้านดอกไม้ก็พอนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนเปิดมาที่หน้า สิบห้า ได้เลยค่ะ หน้า สิบห้า จะเป็นกิจกรรมที่ สามจุดสาม กิจกรรมนี้มีชื่อว่าช่วยคุณพ่อปูกระเบื้องค่ะ เรามาอ่านคำชี้แจงพร้อมๆกันนะคะ ให้นักเรียนช่วยคุณพ่อออกแบบวิธีปูกระเบื้องต่อไปนี้ โดยวาดรูปสามเหลี่ยมหรือรูปสี่เหลี่ยม ลงในพื้นที่ด้านล่างอย่างน้อยสองวิธี อ่า เด็กๆเตรียมสีให้พร้อมนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยเราต้องใช้สีในการวาดรูปในการระบายสีให้เหมือนกับที่เขากำหนดมาให้ ก็คือจะมีรูปสามเหลี่ยมมากี่รูปคะ มาสี่รูปนั่นเอง สี่เหลี่ยมมากี่รูปคะ สองรูป นักเรียนต้องระบายสีตามนี้เลยนะคะ ที่เขาให้กำหนดมา ห้ามนอกเหนือจากสีอื่นเลยนะคะ อ่ะ แล้วเราจะทำอย่างไร อ่ะ คุณครูมีตัวอย่างมาให้หนึ่งข้อค่ะ ขั้นตอนแรกเลย เราต้องนำ อ่า เราจะปูกระเบื้องยังไง อ่า สมมติว่าจะระบายสีตรงนี้ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้เดี๋ยวคุณครูจะระบายสีให้ดูนะคะ อ่า ตัวอย่างมาสักหนึ่งข้อ ตึ๊ด อ่า ของคุณครูเป็น สีส้ม อ่า สีส้มหนึ่งแล้ว สีฟ้า สีฟ้าก็มี สีเขียว สีเขียวก็มี อ่า เอานำสีม่วงมาใส่ อ่า เห็นไหมคะว่าสามเหลี่ยมนี่ครบแล้วทั้งสี่ช่องแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปช่องด้านล่าง ก็จะเป็นสีส้ม อ่า แล้วก็สีเขียวมิ้นท์นั่นเอง อ่า แต่ละช่องเราห้ามนำสีมาซ้ำกันนะคะ อ่า ห้ามนำสีส้มกับสีส้มไม่ได้เลย เพราะว่าสีส้มอันนี้มันมีอยู่อันเดียว สีฟ้าก็มีอยู่อันเดียว สีเขียวก็มีอยู่อันเดียว แต่ละอย่างเนี่ยมีอยู่แต่ละหนึ่งอย่างเท่านั้น และเราก็ต้องมาปูในกระเบื้องของเราเนี่ยแค่หนึ่งอย่างเท่านั้นห้ามซ้ำกันนะคะ เหมือนอย่างตัวอย่างที่คุณครูเบนทำให้ดู อ่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ลงมือทำได้เลยค่ะ อ่า เด็กๆคงจะทำกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาเฉลยพร้อมๆกันนะคะ อ่า วิธีที่สองของครูเบนที่ครูเบนทำได้ เป็นแบบนี้นี่เอง ของครูเบนซ้ำกันไหมคะ ไม่ซ้ำเลยใช่ไหมคะ ต่อไปวิธีที่สาม อ่า วิธีที่สามของคุณครูก็ไม่ซ้ำเลยใช่ไหมคะ อ่า เห็นไหมว่าแต่ละช่องไม่มีสีของกระเบื้องที่ซ้ำกันเลย อ่า เด็กๆ เด็กๆสามารถคิดแบบไหนก็ได้นะคะ ที่ไม่ซ้ำเหมือนของครูเบนหรือว่าจะเหมือนของครูเบนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถแตกต่างกันได้เลย สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การลองผิดลองถูกเป็นการแก้ปัญหารูปแบบหนึ่งค่ะ สามารถทำได้โดยการทดลองแก้ปัญหาหลายๆวิธี ถ้าวิธีแรกไม่สำเร็จให้ลองวิธีอื่นๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะแก้ปัญหาได้สำเร็จค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ